ก่อนเข้ารับชมคลิปนะก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับใครที่สนใจเป็นผู้สนับสนุนช่องเรานะครับก็สามารถเลื่อนไปใต้คลิปแล้วก็กดปุ่มสมัครได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ lineเกมเศรษฐีนะ ก็มีอัปเดตใหม่มาเหมือนจะเห็นทั้งจี้ทั้งออฟทั้งตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะก็เป็น อีเวนต์ตัวละครระดับท็อปการกลับมาอีกครั้งของเอลลินนะครับก็ถือว่าใครที่ไม่มีเอลลินก็เป็นที่น่าตื่นเต้นกันนะ ไหนมาดูซิมันมีจี้ dark เข้ามาด้วยจี้ dark นี่วันไหนนะ จี้เครื่องรางสุดแกร่งมาแล้วอีเวนต์เปิดวันที่ 22 มกราคมบ่าย 2นะก็ตอนเนี้ยอย่าพึ่งสุ่มนะครับใครที่ตื่นเต้นกันก็อย่าพึ่งนะวันนี้เป็นอีเวนต์ตัวละครเฉยๆนะครับวันนี้วันที่ 19 ใช่ไหมก็รออีก 3 วัน ก็จะเป็นอีเวนต์จี้แล้วก็เหมือนจะมีอัญมณี costume ใหม่มาแล้วนะครับเป็นคอร์ส2ของเอลลินนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่ามีอะไรมาบ้างนะ ก็มีอีเวนต์เล่นรับเพชรด้วยนะครับ150เพชรทุกวันเล่นวันที่20วันที่18ถึง25ก็รับ 1,200 เพชร โอ้โหเล่นวันละ20รอบเหรอ ชิวๆอะครับ ก็เป็นเอลลินนะครับชุดอะไรเนี่ย ฮันบก โอ้ ก็เป็นเอลลินนะครับใครมีอีโวเอลลินอยู่แล้วก็เติมบัตรตำนานก็ทำเป็นตำนานได้เลยนะจ๊ะ ฮะ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยมันยากกว่าเดิมปะวะ เฮ้ยผมจำไม่ได้เอลลินรอบนั้น ก็หา 2S รอบนั้นก็หา 2S เหมือน S1 มันจะใช้อันเดียวป่ะทำไมอันนี้มันใช้5 2อันเลยวะ โอ้5 2อันเลยเหรอ ใช่ป่ะเดี๋ยวกูต้องย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองแล้ว มันมี S1 ใช้อันเดียวใช่ป่ะวะ มันไม่น่าใช้5 2อันนะ อุ้ยมันยากกว่าเดิมป่ะเนี่ย ผมนึกว่าเลหลังมันจะง่ายกว่าเดิมนะครับ S นี้ได้จากอะไร S นี้ได้จาก ว่ะ S นี้ได้จากการหา A บวกกับพวก A พวกนี้ส่วน S นี้อย่าบอกนะสุ่มอย่างเดียวอะ โอ้โหสุ่มอย่างเดียว5ใบเลยนะ ไม่มีแลกอย่างอื่นด้วย ได้เป็น EVO ได้แค่ EVO ใช้ตั้ง5อันนะครับ โหหา S 10ใบ โอ้โหอัตรา drop เชี่ย 4-5 หมื่นนั่นแหละ นะครับใครมีเอลลินก็โชคดีไปนะรอบก่อนที่เราทำที่มันมาที่ผมได้สุ่มได้ S แล้วผมเอา A บวกไปแลก G ใช่ปะ อันนี้มัน โหยากว่ะ ยากครับยากเพชรไม่หนาไม่ต้องทำก็ได้นะและอะไรคอร์ส โอ้โหคอร์ส อย่างละ8ใบ โอ้โหมีตังค์ซื้อเถอะเดี๋ยว เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 60% ยิงระเบิดตามใจชอบโอ้โหคอร์สความสามารถ มึงขายเท่าไหร่เนี่ย แล้วเอามาให้สายฟรีทำคือ มหาศาลมาก8ใบนี่เฉียดเฉียดแสนเพชรมั้งเนี่ย ถ้าดวงซวยๆเลยนะ โอ้โห ได้แค่คอร์สแบบคอร์สไม่ดีด้วย คอร์สใส่คอร์สแรกโหดกว่าด้วย โอ้ อันนี้จี้ dark เฮ้ยมีจี้ dark เข้ามานะ เดี๋ยวดูจี้ dark ใหม่กัน จี้ dark ใหม่เข้ามา5จี้โคตรน้อย1 2 3 4 5และพื้นหลังคืออะไรเนี่ยมึง dark อะไรเนี่ย โอ้โหไม่สวยเลยนะครับ โอ้จี้ dark แบบ เหมือนอะไรสักอย่างอะที่แบบไม่เท่เลยอะไม่ขลังเลยอะ เวอร์ชัน dark ที่ผมชอบที่สุดก็เนี่ยพื้นหลังแบบเนี้ย เป็นแสงจันทร์นะครับดูดิมันเท่นะเว้ย dark แบบเนี้ยอันนี้ก็มืด มืดแบบมืดเลยอะไม่สวยนะครับอันนี้ก็ม่วงๆมาสายฟ้าแลบ อันนี้ก็สวยอยู่อันเนี้ยใช้ได้อยู่เนี่ยสวยอยู่ นะครับ เนี่ยอันนี้ดูเป็นอวกาศดี dark ดีนะครับอันนี้ก็สวย เนี่ยพวกเนี้ยดูขลังนะครับ เนี่ยผมชอบในเวอร์ชันนี้ที่สุด dark นะพื้นหลัง dark ใหม่คือแบบโอ้ มันจะอาจจะมีคนชอบก็ได้อาจจะสวยดีนะครับแต่ผมไม่ชอบเลย จี้ dark เลหลังก็โอ้โห มีหมดแล้วดิ ไม่มีอะไรน่าทำเลย และ dark ใหม่ก็ไม่มีอะไรน่าทำเหมือนกันไออาจจะมีหมวกบิสกิต ไอ้นี่เนเทศก็ออกไม่ค่อยดีเลยเกาะลอยฟ้ามีเกาะลอยฟ้าขัง แต่วันนี้เรามาดูอันนี้ก่อน มาดูอีเวนต์ตัวละครก่อน บอกตรงๆเลยว่าไม่ทำนะครับ เว้นนี้แต่เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูอยู่ แต่ไม่ทำ ที่จริงอ่ะผมมี ID หนึ่งที่เป็นมีเอลลินใช่ปะ ที่จริงถ้ามันปรับมาเหลือ5กับ5และได้คอร์สอ่ะผมจะทำอยู่แต่พอเห็นคอร์สนี้แล้วไม่อยากทำเลยมีคอร์ส1ให้แลกไหม คอร์สระเบิดนี่คือเป็นอะไรที่แบบ โดนแก้ทางง่ายมากๆเลยครับ คุณมีแค่เนี่ยมีแค่จี้ไอ้เนี่ย ระเบิดจะทำอะไรคุณอะถามหน่อยใส่ไปทำไมคอร์สระเบิดอะ โอ้ แบบ แย่ครับแย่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  ไหนมาดู rate หน่อยดิ โอ้โหนึกว่าจะมีเว้นอะไรน่าตื่นเต้นนะครับเลหลังมาให้ทำมันยากเกินไปพูดตรงๆนี่แหละ ไหนดูดิอัตรา drop โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมจำชื่อมันมา ไม่รู้อันไหนนะครับ อันที่สุ่มเอาเนี่ยมันชื่อว่าพ่อแมงกะพรุนนะครับเอ้ยพ่อเลยใช่ไหม อันนี้แม่และลูกโอเคอันนี้พ่อนะพ่อที่สุ่มเอาอย่างเดียว โอเคพ่อสุ่มเอาอย่างเดียวแม่ลูกนี่รวม A บวกเอา โอเค มันก็มีโอกาสออกอะนะ พ่อแมงกะพรุน 0.6 โอ้โหใช้5ใบ 0.6 โอ้ แม่แมงกะพรุนนี่ไม่ต้องดูก็ได้ครับเพราะเราจะดูที่ A บวกก็คือ 1.6 1.06 โอ้โหยากมาก 1.06 พ่อแมงกะพรุนนี่ต้องสุ่มหาอย่างเดียวด้วย 0.6 อุ้ยเจ็บหนัก มีแค่แพ็ค200นี่ใช่ไหม มาเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสัก 2,000 เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันดีไม่ดีนะครับ มันอาจจะออกมารอบผมก็ได้อันนี้อะไรรูนเหรอ <laughs> ได้แต่รูนเน่าๆอ้าวชิบหายอันนี้อะไรเนี่ยหรือเปิดเฮ้ยเย่ได้ A บวก มีแพ็คฟรีให้เปิดก่อนไหมอะ โอ้ รู้สึกท้อแท้กับเว้นพวกนี้ มีอะไรใหม่อีกไหมไม่มี มีคอร์สใหม่เอลลินที่โคตรจะแพงแล้วมันขายเท่าไหร่นะแป๊บหนึ่ง โอ้8แพ็ค69 บาท ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับ ร้านค้าลึกลับยังไม่มา ก็ขายแพ็คธรรมดาทั่วไปนะ อันนี้ขายพ่อแมงกะพรุน700โอ้โหอะ แพงมาก พิเศษ การ์ดเอลลินก็349 บาท การ์ดตำนานนะ ไม่อยากเติมอ่ะ อันนี้อะไรนะได้ทั้งหมดเลย อันนี้คอร์ส1หรือคอร์ส2คอร์ส1ใช่ไหม ชุดฮันบก ชุดฮันบกคือเชี่ยอะไรวะ อันนี้เลือก อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจว่า ไอ้คอร์สนี่มันคือโล่หรือปาระเบิด ถ้าเป็นโล่น่าซื้ออยู่นะครับ แต่ถ้าปาระเบิด ไม่เอาอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย หุย เอลลิน10 รอบ ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อ ID หลักไปเล่นดีกว่าเฮ้ยโอ้อย่างนี้ดีเลยกูไปทำแล้วเว้นนะครับนี่จ่าย10 บาทซื้อไปเล่นเลย โหด เดี๋ยว ID หลักเจอกันนะครับไม่ทำหรอกเว้นกูจะบอกให้เล่น10 รอบ10 รอบนี้มันไม่จำกัดเวลาใช่ไหมมันเล่นถ้าไม่หมดมันก็อยู่อย่างนั้นแหละเอาดีเลยอย่างนั้นนะครับ เอาดีเลยอย่างนั้นอ่ะเนี่ยมันจะเหมือนเนี่ย มันจะเหมือนไออีอันเนี่ย10 รอบถ้าไม่ใช้มันก็ไม่หมดมันไม่เหมือนจำกัดเวลาเนี่ยถ้าจำกัดเวลาจะเหมือนเกต้ากับยอมลาเอาเสร็จกูเดี๋ยวเงี้ย10 รอบเดี๋ยวกูซื้อเป็นตำนานด้วยนะไม่ใช่อีโวเนี่ย10 บาทโอ้โหขอบคุณ GM ที่ทำแพ็คดีๆมาให้กูเล่นนะครับ ถึงแม้เนี่ย10 รอบอย่างน้อยอัพลงลีกได้อยู่ลีก9นะครับ มา แต่ต้องชนะทุกตานะ <laughs> มาก็อุ๊ยขายอะไรเนี่ย หูยอะ 1,100ได้อะไรบ้างเนี่ย เลือกคอร์สอย่างเดียว 1,100เลือก 1,100โอ้โห ถ้าซื้อ12แพ็คก็ หมื่นโอ้โห 14,000 มั้ง 13,000 14,000 แพงนะครับ แพงมาก ตอนนี้ GM หาตังเข้าบริษัทแล้วครับ เฮ้ย พูดเล่นพูดเล่น อันนี้คืออะไรอะ ตำนานแพ็กตัวละคร top 5 ว้าว top 5 นี่มีอะไรบ้างวะ มีเกต้า มี ไนกี้ แล้วก็ ผีเสื้อสมุทรจำชื่อมันไม่ได้นะครับ แบมบิน่า แล้วก็เอลลิน ไม่มียอมลาติดในนี้เหรอ <laughs> top 5ไม่มียอมลาเหรอวะ มันเอาอะไรเป็นเกณฑ์วะเกม นะครับ แล้วก็ได้ตัวละครสุดฮิตอีก 3,250 ก็ถ้าได้เป็นตำนานเลยก็รู้สึกว่า ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ แต่มันเลือกไม่ได้ไง คุณอาจจะมีตัวมีแล้วอย่างเงี้ย มาเรามองเป้าหมายไว้แล้วแพ็คเนี่ย ผมจะซื้อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันไอดีหลัก ซื้อมาเล่นนะครับ โชว์ความโหด โชว์ความโหดร้ายให้โลกได้รู้ ไป เดี๋ยวเรามาสุ่มดูเลย อยากเห็นพ่อแมงกะพรุนออกสักอันน่ะนะ กดดูดิ ออกสักอันไหม เดี๋ยวสุ่มให้ดูสัก 2,000 ที่จริงเก็บเพชรไว้ดีกว่า นะ ถ้าเพชรน้อยอะเก็บเพชรไว้เถอะ มาสุ่มคุณก็จะได้การ์ดพวกเนี้ย มีฟิกไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดู <laughs> ไม่มี A บวกใช่ไหม A บวกหน้าตาเป็นไงวะ ลืมดูมา โอ้โหอ๋อ A บวกเป็นแมงดำ โอเค A บวกออกแล้ว ที่หายากไม่ใช่ A บวกอะไรพ่อแมงกะพรุนนะครับ หาโคตรยากเลย หมดไปแล้ว1,000นั่นแหละ หมดอีกสัก1,000ดิ โอ้ยาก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  มีไม่เปิดเอลลินมาเลยอะ ผมยังไม่เคยมี moment แบบนั้นเลยอะ ไม่ต้องทำหรอกครับ เชื่อผม ไปหนี ไม่ต้องทำหรอกใครที่จะทำอ่ะ มันเปลืองเพชรเยอะไป คุณดูแบบ 50,000 มั้ง เวนนี้ ถ้าผมคาดการณ์อะนะ ใครมันทำบ้างไหน มาลองบอกหน่อยว่าคุณปิดไปเท่าไหร่อ่ะ คือมันยากมากนะตรงปัญหา 2S เลย 5 ใช้ 5 ทั้ง2อ่ะ มันยากจริงๆ ผมยอมรับเลยว่ามันยากจริงๆ เกม ทำแบบนี้ได้ไงวะ เปิดก่อน S ไม่น่าออกให้เราเห็นหรอกครับ 0.6 ยากมาก พ่อแมงกะพรุน คอร์สก็ไม่น่าสนใจ ไม่ได้ทำให้ตัวมันเก่งขึ้นเลยนะครับ ใส่มาเป็นภาระอีก ไม่มีโล่ใช้ชิบหายอีกนะครับ อ่ะ หมดแล้ว โอ้ ได้อะไรเนี่ย 2,000 ได้อะไร 2,000 เนี่ยได้ใบหนึ่ง อันเนี้ยยังไม่ออก คุณหมดอีกสัก 20,000 ไม่รู้จะออกไม่ออกไอเนี้ยจริงๆถ้าดวงซวยๆจริงๆแหละ อาจ 20,000 อาจจะไม่ได้นี่สักใบเลยด้วยซ้ำ นะครับจากประสบการณ์การเปิดแพ็คพวกนี้มา ก็เว้นนี้เป็นเว้นที่ยากเกินไปนะผมว่า ถ้าคุณจะหวังให้ ID โหดถ้าคุณมีตัวโหดอยู่แล้วเนี่ยคุณไปรอทำนี้เลยวันที่22แหละ ทำจี้ดีกว่านะครับจี้โหดๆก็มีอยู่ ก็พอได้ใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าคุณจะทุ่ม 30,000 ไม่รู้จะปิดไม่ปิดนะเนี่ยคุณมี 30,000 คุณไปทำจี้ดีกว่ามันชัวร์กว่านะครับถึงมันจะใช้ S 5 อันน่ะแต่อย่างน้อยมันมีโอกาสปิดมากกว่าคุณมาทุ่มใส่เอลลินที่ไม่รู้จะปิดไม่ปิด สิ่งที่มันจะปิดไม่ปิดมันวัดด้วยไอ้นี่เลยครับ ยากมาก และคอร์สเนี่ยคงไม่มีใครทำหรอกนอกจากซื้อเอานะครับ ซื้อเอาเนี่ยยังคุ้มกว่าใช้เพชร คือ8ใบอ่ะโอ้โหไม่อยากจะคิดเป็นมูลค่านะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองซื้อมาเล่นดีกว่าว่า มันคุ้มไหม10 บาทเนี่ยผมว่าคุ้มนะ10 บาทเอง ถ้า35 บาท ยังว่ามันตั้งมาแพงไปนิดนึงแต่ถ้า10 บาทเนี่ยตกตาละบาทนะครับ10 รอบ อุ้ยคุ้มสำหรับคนขี้เบื่อแบบผมนะแบบวันนี้อยากเล่นตัวนี้วันนี้อยากเล่นตัวนี้ที่จริงทำแพ็คมาเยอะๆก็ดีนะแบบอันนี้10 บาทเกต้า10 บาทไอคีมุน10 บาทอะไรพวกนี้แต่คีมุนน่าจะมีกันทุกคนละ พวกแบบ แบมบิน่า10 บาทอย่างเงี้ยเอ้ยน่าเปิดมาเล่นนะเจมผมเสนออย่างเงี้ย ทำมาขายเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับสำหรับคนขี้เบื่อแบบเราเนี่ยเราจะซื้อทุกวันเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แหละไม่ทำนะครับผมบอกเลยไม่ทำถึงทำก็ไม่ปิด บอกเลยเนี่ยเพชรแค่ไหนถึงทำก็ไม่ปิดถึง ID หลักผมอะมี 35,000 ก็ไม่ปิดผมว่าไม่อยากถลุงให้ดูนะครับ <laughs> หมดเยอะแล้วกับอะไรพวกนี้ ผมก็เลยไม่ทำแล้วกันอุ้ยโอ้โหอันนี้รวมเหรอเนี่ย อุ้ยทำไมตัวมันดูน่าสนใจจังวะ สนใจ2ตัวนี้เนี่ยไม่ได้สนใจ2ตัวนี้นะสนใจ2ตัวเนี้ย อุ้ยมันน่าสนใจจังวะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเดี๋ยวมารวมด้วยโอเคสำหรับวันนี้ลาแค่นี้นะรอทำเว้น dark อย่างเดียวเลยเรานะครับใครมีเพชรเยอะๆก็ เก็บไว้ทำจี้เถอะมาทำพวกนี้เอลลินคุณอาจจะไม่ปิดผมพูดแค่นี้แหละใครปิดก็ลองมาคอมเมนต์ว่าคุณเสียหายไปเท่าไหร่นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย